โทษนะคะ ไปตลาดตรงท่าน้ำค่ะ
ฟังเอาไว้นะจ๊ะดาวน้อง ไม่มีอะไรที่พี่ทำให้ดาวน้องไม่ได้ เพราะฉะนั้นอย่าเป็นกังวลไปเลย
พี่ต้องสัญญาว่าจะกลับมา
พี่สัญญาว่าพี่จะรีบกลับมาให้เร็วที่สุด อันนี้เป็นแหวนของหม่อมย่าที่ให้กับพี่ต้อยเอาไว้ใช้มั่นกับผู้หญิงที่พี่ต้อยรักที่สุดในชีวิต น้องดาวคะ ก็ในเมื่อเรารักกันเนี่ยครับแล้วเดี๋ยวเราก็ต้องแต่งงานกันอยู่แล้ว แล้วพอหลังจากแต่งงานใช่ไหมคะน้องดาวก็จะต้องได้เป็นคุณผู้หญิงแห่งแสงสูรย์คนใหม่อย่างแน่นอน
สิ่งที่ฉันหวัง มันอยู่แค่เอื้อม แล้วทำไม โชคชะตาถึงได้กลั่นแกล้งฉันถึงขนาดนี้ ทำไม ทำไม ทำไม
นี่ก็จะเบี้ยวรถงั้นเหรอ
เฮ้ยผมเปล่าเบี้ยวสักหน่อยรถโอ้โหนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน ขอแค่เล่นเดินทางกลับแค่ 2-3 วันเองรถ
อย่างนี้แหละเขาเรียกว่าเบี้ยว
ไม่ได้เบี้ยวผมมาติดราชการด่วนขึ้นมาจริงๆมันกระทันหันนะรถ คือ โหอย่าโกรธผมเลยนะรถ นี่ขนมที่รถชอบด้วยนะเนี่ย โอ้โห
อย่างนี้หาว่ารถเห็นแกกินเหรอ
โหรถ จะให้ผมทำยังไงเนี่ยรถถึงจะหายโกรธผมเนี่ย ผมติดราชการด่วนจริงๆอ่ะ
งั้น ถ้ายศอยากจะให้รถหายโกรธอะนะ ยศก็ต้องให้รถอะยืมรถของยศอะขับกลับไปสุโขทัย
เฮ้ย
ไม่รู้แหละก็รถตั้งใจไว้แล้วว่ารถจะกลับสุโขทัยวันนี้อะ แล้วถ้ายศไม่ขับไปให้รถก็ รถจะขับกลับไปเอง
แต่คือ
เน่
ก็ได้ แต่รถไม่โกรธผมแล้วนะ
โกรธ
เอ้าก็กุญแจก็ได้ไปแล้วอ่ะ
ขนมอ่ะ ขนมอ่ะ มานี่
ร้ายจังนะรถ แต่ผมเนี่ย จะไม่ยอมปล่อยให้คุณวิ่งหนีผมไปได้ง่ายๆหรอก
ถ้าให้เจ้าเลือก ระหว่างความสุขของตัวเองแล้วก็ความสุขของน้องในสายเลือดเจ้าจะเลือกอะไร
ไม่เคลือบ จอดรถเลยสิแล้วเดี๋ยวถอยกลับไปหาคุณผู้หญิงคนเมื่อกี้หน่อย ขอรับ คุณรังเกียจคุณชายไอศูนย์อย่างผมได้ขนาดนี้เลย
ปล่อยฉันนะ
ใช้ได้เหมือนกันในคุณนะฮะ รถเสียแล้วครับ งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตดูเครื่องยนต์ให้หน่อยแล้วกันนะ ไม่ต้องกลัวนะครับ ผมหม่อมราชวงศ์ไอศูนย์สุริยฉัตรส่วนนี้ในเคลือบ คนขับรถของผมเอง ไม่ต้องกลัวครับพวกเราไม่มีอันตรายอะไร
ออกไป
ใจเย็นสิครับก็ผมเห็นว่ารถ
อย่าหาว่าฉันไม่เตือนนะ
แป๊บเดียวเองเราไม่ได้ใช้เวลานานเลย
ออกไป
ยังไม่ทราบขอรับ ใจเย็นๆก่อนก็ได้ครับพวกผมไม่ทำอะไรคุณหรอกครับ
ไป
นี่ คุณ
ก็บอกให้ออกไปไง
ใจเย็นๆก่อน ก็รถคุณเสียพวกเราก็อยากจะช่วยเนี่ย
ไม่ต้องออกไป
นี่คุณใจเย็นๆได้ไหมครับ
อย่าครับ
ในเครื่องร้อน
นี่จะลุมฉันใช่ไหม
พวกเราไม่มีเจตนาจะทำร้ายอะไรคุณเลยนะครับ
ออกไป
นี่คุณ
ออกไปออกไป
นี่คุยกันให้รู้เรื่องก่อนได้ไหมคุณนี่ก็รถคุณเสียแล้ว
ออกไป ออกมานี่
คุณจะยังไงล่ะครับนี่ใจเย็นๆก่อนได้ไหมระวัง ขอโทษครับ เราแค่จะดูเครื่องยนต์ให้คุณเท่านั้นเองนะครับคุณจะได้ไปต่อได้อะ
คุณครับ
นี่คุณนี่โอ๊ย
อุ้ย คุณต้องครับ
ไม่เป็นไรในเครื่อง